สวัสดีครับมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อ
ไม่เหนื่อยจริง
ใส่
อ่ะเสร็จแล้วต่อไปก็มา
ใส่หอยดองนำ หอยหอยแมงภู่ดอง อย่างแซ่บ
ได้เวลาตาของแกแล้ว เสกดาบทำไม
หอยแมงภู่
เออนี่ไงใช้นั้นอ่ะใช้ค้อนอ่ะใช้ค้อนตี Ender Dragon อ่ะ
บัว จุ้ย
เออเนี่ยเอาค้อนตี Ender Dragon Ender Dragon อยู่ใช่ปะแล้วก็บินไปสูงๆอ่ะ ยังไงเนี่ยบินไปสูงๆอ่ะแล้วก็แล้วก็เรามันหล่นลงมาตรงนั้นอ่ะแล้วก็วิ่งลงไปทุบมันดูที่ damage damage เท่าไหร่ เอานะพี่ดูนะ อืมเปะอุ้ยอุ้ยหาย หายไปข้อหนึ่งอ่ะ
ตำปู ตำปูปลาร้า
รอก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ Ender Dragon กลับมาก่อนอ่ากลับมาแล้วเสร็จกูละ ปักโอ้โห ค้อนโคตรโกงอะพี่ ดูเลือดดิ สูงกว่านี้
บ้านหลังนี้ หลังบ้านหลังนี้
เอ้ยอย่าเพิ่งมันต้องมันต้องสูงกว่านี้มันต้องสูงมากๆอ้าวเสร็จฉัน เราเป็นฉากสวยๆไม่เลยอ้าว เฮ้ยมันบินมันบินออกอะ รอก่อนรอมันบินลงไปที่เดิมก่อน เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว อย่า ปัก ไอ้เหี้ยคอนไม่โกงจัดเลย คอนไม่ตีเวลาก่อนตาย จบแล้วแล้วไงต่อ จบเกมแล้ว มากลับสู่โลก
ส้มตำปูปลาร้า บวก
ในโทรศัพท์มีบอสอะไรสนุกหนุกวะเนี่ยไอ้คนรู้สึกมันไม่มัน
หอยดอง
มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ อ่าทำอะไรต่อ ไปเปล่าไปได้แล้วก็ให้ครบทุกตัวแล้ว มันมีอยู่สิบสองตัว แล้วก็ไปทุบออกทำไมแล้วนั่นน่ะ ไอ้จบเกมของแท้เลยจบเกมของแท้เลยอัญเชิญก็ไม่ได้ ใช่ไหม อัญเชิญได้ปะ อันนั้นผิดคือมันคือมันอัญเชิญได้ถ้าเกิดถ้าเกิดอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ไงอัญเชิญได้นี่ไง อ๋ออัญเชิญได้เอาไงอ่ะ เราคือเราคือเราจะเปลี่ยนเกมใช่ไหม หรือเราทำดี ยังไงพี่เสกมาแล้วเนี่ยอยู่ในเนี่ย
มาแล้วกินไปหน่อยมาแล้ว
จะเสกจะเสกโลกเหรอ ใช่ปะ
เข้าบ้านเดี๋ยวเข้าบ้าน
มันวิ่งเลย มังกร เอาวิ่งมาเลย นี่นี่ ลงไป เออ
หมาตัวนั้นมาแล้วหมาบักขาวมานอน
กลับบ้านแล้ว
ใครกินอินทผลัมหมดวะมังกร ใครมา แอบกินอินทผลัมหมดอ่ะฮะ ลงมากินข้างล่างไหม เออมา
ไป ต่อไป
เนี่ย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 ลงมาเนี่ย เนี่ยลงมาเนี่ย อืม หันหลังให้เสียอยากว่างกิน
อะอะไรนะ ไหนไข่อะไรเนี่ยไข่เรือไข่เรือดราก้อน เฮีย แล้ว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 พี่จะกลับโลกหลักไง อะไรพี่อะไรดีอะ ที่พี่หน่อยที่พี่หน่อย เอา เอาหลุดเลย อีโยมาถึงพอ เอาเอาคอร์สไปตี enchant นั่นแหละอะไรวะ enchant ให้ช่วยตี ยิ่งสูงยิ่งยิ่งแรงอ่ะ enchant ไม่ใช่เลย enchant อ่ะ เอาฟ้าเลย enchant คอร์สอันไหนวะอันนี้ปะ นี่พี่ลองหา enchant ก่อน enchant อันนี้ไงใช่ปะอันนี้ปะสามสาม enchant นี้
บักเขือกับปลูกอยู่สวนนะพี่น้อง อ่อนเดียว
มาลองดูสิ แล้วเราแล้วเราจะตีมันยังไงมันบินอ้าว อ้าว อ้าว มันบินไปอย่างนั้นเลย เสกบล็อกอันนี้ทำไม อ๋อ มันขังไอ้นี่ดากอนได้ใช่ไหม ขังได้เหมือนกัน อ่าเนี่ยเราทำเป็นห้องสี่เหลี่ยมก็พอละเล็กๆก็พอละ เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็เอาไข่วาง <laughs> หลุด อะไรอ่ะอย่าบอกนะต้องต้องเดินต้องต้องเดินเข้าไปเนี่ย แล้วหลุดมันไม่เท่าไหร่แล้วมันหลุดแล้วมันบินไปนู่นเลยนั่นแหละตรงนู้นแหละมันบินไปไหนอะ อืม
ไปไหนอีกอ่ะเข้าบ้านเลยนะ
เฮ้ยยังไง
อยากไปเที่ยวอีกนะ
อ่ะ อ่ะทำไมทำไมทับคิวมันวะคิว อ๋อ
มะเขืออ่อนดี
ไป จะทำอะไรจะลองอะไร เมื่อย แหม่ อืม อืมไป อืม อืม ไหนนี่ไปกันหมด นี่เราไปด้วยไป
อ่า
ทำอะไรเนี่ย
อ่า
อ๋อ
แซ่บพี่น้องแซ่บ เผ็ดแซ่บขนาด
อะไรทำอะไรอ่ะจะขังมันไว้ในนี่เหรอ ขังได้อยู่ มันยังหลุดอยู่นะ
เมื่อพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้า